ที่ต้มปลาซ้ำได้ปลาสองถัง
ออกมาจากขี้ต้มนั่น
เอา
ผมมาก่อนไปใส่เลย
กองอัน เดี๋ยวเครื่องสององค์
โอ
สององค์สององค์
้ โหดแท้เฮ้ย
ไปในไข่
ต้องมากี่ทีครับแท้
ไปในไข่ที่เห็ดขัดแท้
พ่อก็ดีค่ะ
สวัสดีเด้อพ่อเพิ่มเด้อ
สวัสดีครับคุณตาสวัสดีครับ
ประสงค์จงไปจังใหญ่มาจังใหญ่ไปจังใหญ่
มาหาพ่อยแล้วหาโชคหาลาภไปเถอะเนี่ย
ไปได้โชคได้ลาภ
ค่ะ
น้อย ปัจจัยมันก็สิได้อยู่ตัว
เอาโชคเอาลาภก็พอนี่
ก็ได้หลายก็ได้น้อยมันได้เด้อ แต่ว่าอันโชคก็มีอะไรวะ นี่แหละต่อกันสามมื้อ
ฝันบ่พ่อ
ค่ะ
ฝันว่าฝนตกมาเดือนหก
ค่ะ
ตกน้ำท่วมขั้นแท้ท่วมให้ยมมากขั้นขาดขาลังออกจากขา ไปจึงแท้ได้จะประดุก ชัดป่งชัดป่งจนหักยังบ่ได้อีเด็กน้ำมันจัก ร้อยก็โตพุ่นละ
เอ
ของก่อนบ่หุ่นก่อน
อ จ้ะ
ค่ะ
โอ้มันสิโชคดีว่าเอามือรุ่นเอาปีกันแล้วฝันอีมือรุ่นฝันว่าไป มีคนมาม่นไปเฮ็ดกฐิน ว่าเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดกฐินเฮ็ดจังไดอยู่จัง
จ้ะ
ข้าก็ยอมเฮ็ดกฐินเฮ็ดจังได๋ถวาย
ค่ะ
ถวายแล้วว่าบ้านกลับมาบ้านมีหมอนึงมาแล้วมารับทางไว้อีพ่อว่าซั่นมือโตหูหนาตาดีบ่ว่าซั่น ตาดีล่ะลูก เฮ็ดปืนนี่จะคู่เนี่ยเพิ่นว่า ปืนจับ
เฮ็ดปืนแก๊ป
เงาเม็ด20เต้าเลยข่อยเลยประเทศแล้วมันยิ่งงกันปานจับบ้าน
โอ
ปืนสองบอ้ก แน่ทำกัน
แม่นครับ
บ้านก็น้ำมาอีกน้ำมามันขึ้นสามมันขึ้นนี่
ครับ
ก็ฟันว่าได้ไปอัน หาปลาอีกปลากระเตรียมองค์อีกคือเก่า
ปลายังเหรอพ่อ
เป็น
นี่จะบรรลุก่อนจอด
ได้จำปาดุกบ่คะ
ไป
บ้านแหบ่พอหรือเฮ็ดจังได
จึงแห่เอา
ซื้อแหเอา
ก็เลยว่าตัดออกนี้เลยเก่าเก่านี่บ่มีปัญหาตัดออกนี้เลย มันบ่มีประโยชน์สำหรับจะกูตัดออกนี้แล้ว
เก่า เก่าบ่มีแน่นอนแม่นบ่พอ
เอาแปดมาใส่ เอาเสื่อมอยู่เมื่อวานอยู่หน้าก็จ่อมากขึ้นขึ้นนอนฟันมันขึ้นอยู่ ก็คือว่าตำโพดเนาะตำนี่เลือกเกินสังกัดเลย
งวดนี้มันครับพ่อ เลขออกต่ำ
เอาตำที่ชุดเลยเสียงแอวนี่
อ๋อ ต่ำเพียงเอว
ไปนั่งอยู่ข้างคนกัดแก้วก็ เลยไปย่างก็ไปขุมปู ช่วงไปเห็นเพิ่นว่าซ้ำเนี่ย อัน
อีปูใหญ่
นั่งอันนั้นเพิ่นนั่น เพิ่นห้องเรือหลุม
ไม่ยังพอ
นั่งกันที่เพิ่นนั่งอะไรเพิ่นนี่แหละ
โอ้
โอ้ อุทัยเทวี
ผู้ชายเทวี
ไม่ใช่เท่
ยายเทวีไปไสล่ะพ่อ
จ้า
พอยายข้าเอ้ยก็เลยว่า
พ่อใหญ่ไข่
อันเจ้าจะให้โชคให้ลาภอันเท่านั้นกะก็ว่ากันเด้อเพื่อนเอ้ย กูขึ้นหอดมึงไหลมึงว่ากูมา มึงอย่าว่ามึงตายมึงอย่าว่าเอาลูกเอาเมียไปตายน้ำ เขาได้ยินว่ากูได้ยินข่าวว่ามึงตายน้ำอยากตายน้ำเมียนี่ อยากให้เมียกอดผ้าตายบอกว่าฉันหรอก บอกกับสีกันสั่ง
ครับ
ปล่อยว่ามาบันก็จะไปก็ไปหาป่ามากำเดียวมาบัน ที่แรกก็เบิ่งแล้วบ่มีหยัง
อยู่ในโตเคียงขากันบ่คะ
บ่มีหยังก็เกิดหลายเที่ยงมาเลยทั้งเฮาเอามือกวาดดิน ปันห้องของสองพอแล้วขึ้นมาจากกิจมพอแล้วท่านก็มาเอากับแม่นอีหลีก็เว้าเด้อพ่อใหญ่ไข่เอ้ย มันผู้อื่นเด้
ค่ะ
เขาเมียนยิงกันเด็ดปันกันได้ตัวของเฮา ตัวให้โซ่เฮาบ่คันให้โซ่เฮาสิรับแค่ผู้เดียวกับดินกับกองบุญเนี่ย เอาลงดูเชื่อซ้ำ
พ่อว่า พ่อ
ค่ะ
เอาอีกไปเจียนบ้านนี้ นี่หนึ่ง เต็มเป่าเลย แล้วก็มีเลขสองสุดท้ายเต็มเป่าเลย
12
เลข12
อยู่ใต้ท้องเพิ่นน่ะว่าซะพ่อ
น้ำดีมึงมัดบ่มีหยังมีแต่เงาคนแตกออกให้เสือขอเจนเสือมึงเงา ตอนนี้ซักเรียน ในเลขที่สองให้โชค
12บ่ค่ะพ่อ
ไปยาเผลอ กลับเอา
1221ครับ
2112เนี่ย
เอาเมื่อนั้นบอกตัวใดลูกไป
แต่ว่าแต่นี่
ให้กลับพ่อ
เลขมัน86นี่ยังเหมือนเหลือมนะ85 86ยังเหมือนเหลือม
อ๋ออันที่บอกหนูไปเมื่อนั้นน่ะ
ยังคือเก่าน้ำตลอดน้ำมาตลอดเข้าห้องจนบาน้ำมาอยู่จนหอดมือพอมือใส่มือพอผัน
85 86บอกพ่อโอ
บนนี้จักเดี้ยว
8586มาใส่พ่อ
เรียกมันจังหวัดตะกอนหุ่นมันมา ตะกอนก็บอกกันว่าให้กลับเอาเนื้อเด้อกันอยากได้หลายอยากมีโชคกลับเอาแน่มาให้
งวดที่แล้วเพิ่นให้086
เพิ่นบอกกลับ
เลขมันออก 89
เพิ่นก็ว่าจะมันตรงเลย มันก็มาออกเลย
เพิ่นบ่กลับหัวเลขหก
บ่เพิ่นบ่อยากได้เรียกกลับ
ค่ะ
ก็เลยมันก็บ่ได้เหมือนกัน
ค่ะ
เนี่ย
ปืนสองกระบอกนี่พ่อแม่นหยังปืนสองกระบอก
แต่ อันที่เอาน้ำของเอามันเป็นศูนย์เลย แพ้กับเป็นศูนย์880
880
นี่เท่านี้เรียกนี่อยู่สามคู่เท่านี้
880
ว่ามันจะออกแต่หากที่ออกเลยงวด
อืม
เหลือก็ได้เหลือเรียก12เรียกสี่แบบว่าถือว่าเอาลองกับอีนางอยู่ว่าเอาพอว่าเอาใจพอเอาเรียกเจ็ดมันก็เรียกสี่มาใส่เนี่ยออกเนี่ยหวานว่าไง ก็ว่าคน ว่าเอาเลยว่าพอเอาเลขเจ็ดไปเนาะคนว่าเลขที่บ้านเจ้าของเนาะ
ครับ
มันเหรอเอาเลขสี่มาใช้บ้านที่บ้านบ้านเลขที่บ้านเพราะงั้นก็7
74
มันก็เลยเป็นฉัน พอที่ซื้อเดียวเดียวพอเบาไว้เขาไว้แล้ว
พ่อมักตัวใดครับพ่อ
พอที่ซื้อ อันนี้1221
ครับ
ซื้อตัวละร้อย
มักแห้งแม่น1221บ้านครับพ่อ
ซื้อตัวละร้อยไปจองไปเลย
เพราะว่าได้บอกได้บอกน้ำเพิ่น
ไปบอกเขาแล้ว
แต่ที่แม่นเพิ่นตัวเพิ่นจังเขามาหาเนาะ
ทิมเพิ่งทิมเทียนอย่างดีแล้วเที่ยวหักเที่ยวแฝงกัน
ครับ
ตายแบบว่าหนาหนาดีได้โรคพาตายว่ามันคนกันตายหรอกอายุมันกับเราอายุมันจะ90 กว่าเลย
ครับ
อันนี้มาตายย้อนมาเล่นตับ
มะเร็งตับ
โรคบังคับไป
ครับ แต่ว่าพ่อตอนพ่อเห็น นางอุทัยเทวีนั่นพ่อ
เวลาเพิ่นนี่ล่ะย่อยเหลือง
จังไดก็คิดว่าแม่นเพิ่นผู้เสียชีวิตแน่นอน
เพิ่นนี่ออกมาสองเทื่อแล้วนี่เอาบ่อยู่จักไปใส่อีเกียน้ำหาบ่เห็นอยู่อย่าง
ครับ
เพิ่นกลับมาอีกแล้วเนาะครับ
กลับมาแล้ว
ครับ
ว่าหนีไปเรียนสาวอีกแล้วว่าซั่น
<laughs> นี่เด่นสาว
โอ้ ผู้สาวงามไปนำเนาะ
สาวใช่แล้ว เจ้าก่อนพอบอกว่ามาเข้าฝันพอว่า ไปทำบุญจะงีบจะเข้ากันแล้วนี่โง่มากโง่มากมาง่อยถุงปูเรียนอีเป้ว่า คือเขาบอกเขาไปนอนหมองเก่าเขาไปนอนหมองเก่า ตัวรุ่นมาข้านออกไปเจ้ามือผมเท่าเดือนนี่บ้านใหม่
เพิ่นไปหาเด่นสาว
แต่ว่าตัวได้สิคิวก็กันทอนหลับตัวนี้ครับตัวนั้น จับได้สองตัวนี้ละ
ครับ
ค่ะ
อันนั้น
โอ้แต่ว่าพอแล้วมั่นใจแห้ง1221ว่าซั่น
อันสองสองก็คือน้ำลายที่สุด
โอ้คิดนำ22พอ
บอกว่าซื้อเด้อนี่สองสองคือน้ำลาย
ครับ
เอาลงสองสอง
22นี่มาแต่ไสพ่อ
มาจะน้ำกันนี่ล่ะ
มานำกันบ่คะ
แหกับของมันกับปันไดคือกัน แต่ปืนแปดปืนสองบอกก็เป็นสองบอกแปดแต่สองสองแปดก็เป็นได้
เจ้าผมว่าน่ะว่าสิว่าเอาปืนสองบอกมันให้บ่เป็น8228จังซี่บ่
ก็นั่นละขันวันกรรมที่สุดนี่คือสองสองกับ12แต่สองสองแปดนี่ก็เขียนลง ละ
ให้เลือกแล้วเนาะครับเนาะ
เรียกเอาก็ยังว่าอย่าว่าบ่กลับได้งวดนี้ได้อีกเด้ได้เด้อย่าว่าบ่มีโชคเด้
ครับ
ไปเบิ่งมือเจ้ามันมีโชคหลายคนอยู่ มันเอาได้บุญผีป่าให้ผีบ้านบ่เอา
พี่ป้าให้พี่บ้านบ่
อยากได้เลยจะว่ามาเลยจะว่าบ่เอา
ครับ
ค่ะ แอดมินเนาะคือบ่เอา
มันมางวดนี่ก็ยังบ่ได้ไปเฮ็ดอันใดอันหนึงจักอย่างน่ะแต่ละคน
ครับ
ค่ะ
มันสิเข้าปีใหม่แล้วสัญญาก็เพิ่นบอกว่าปีใหม่แล้วที่ให้ลูกให้หลานได้ให้เพิ่นว่าจะให้ไปตลอด จนฮอดเดือนสองเดือนสามมันจังสิเข้า
อืม
อันนี้เขาทำในจัดได้บาป มาเลยมันคือสามตัวงูเหลือมใหญ่ ตามตัวบนนี้บนน้อยเลยงูเหลือม
งูเหลือม
ตำตั้งเจ้านั่ง
โอ้
ตามตัว
ฟันบ่อันนี้พ่อ
ฝันแล้วขันฝันแล้วแม่นลวดมาลวด
ซ้ำกว่าเรื่องนั่งซ้ำของพ่อพิงนะครับท่านผู้ชม
กินคนใดแล้ว
พญานาคใหญ่เด้นี่
มาเอาหัวไก่กันสิ ผมนั่งเบิ่งอยู่ผมก็ นั่งเบิ่ง งูสองตัวมันเอากายกันมันเก้าหัว
เป็นนาคเกี่ยวเท่านั้นเด้อเนาะ
มูเจ้าเบิ่งให้คักๆเยอะหน่อยมือ นาคสองงูสองตัวนี่มีเก้าหัว มีกันนักใจอยู่กันตีเอา
แสดงว่าปูไม่ให้โชคแล้วครับนะ
พ่อคือบ่ตีให้หนู
ตีแล้ว
พ่อตีตัวใดแน่ค่ะทวนตัวเลขแน่ค่ะ
คันฝันนี่ที่มันมีโชคคันฝันเห็นงูใหญ่เนี่ย
ฝันเห็น
มันหนาชื่นตาบาน
ค่ะ
คนมาหอนมาถึงแล้ว
คุณพ่อเพิ่มสรุปตัวเลขให้แน่
ที่จะเฮาสิฮับเอาฮับแบบนี้ยังจะฮับอีกกับวิธีฮับเอาคนน่ะนะ
ค่ะ
คันว่าทำปีทำแค่นว่ามักล่ำบอ
เอาพ่อ
มัก
เอาสรุปเบิ้งคันพ่อชื่นชอบที่สุดตัวเลขที่บอกมานี่มันน่าจะเป็นตัวไหนหลายกว่าหมู่ ให้เปอร์เซ็นต์
มันแม่นบ่นี่ เบิ่งก็ดูอีพ่อ
กลมให้ FC เพิ่นนำแน่พ่อหาเพิ่นมีทุนน้อย
เอาวงให้แน่พ่อ
22เนี่ย เพราะว่าที่ชื่อตัวลอยๆไปเลย
บอก
กับ82เนี่ยพ่อก็ชื่อตัวลอยๆ
22กับ82อีพ่อมักอันนี้บอก
สองคู่นี่นักใจที่สุดเลย
โอ้ค่ะ
มันมาสามมือแล้วลูก
ค่ะ
ค่ะ
คันมันใจว่ามาสามมือเอาเลขสามเลยก็ได้แต่ว่าพอว่ามันบ่มีเลขสาม
22กับ 8
มันจะเอาเลขศูนย์ขึ้นมาแทน
บ่มีใส่เอาใส่เฮ็ดหยังกัน
ฮะ
<laughs> บ่มีก็บ่ให้เอาใส่ละเนาะ
มันจะเอาเลขศูนย์มาแทนพอคือว่า
ให้พ่ออันพิจารณาพ่อจะเอาหลายตัว FC สับสน
อันละ
FC เพิ่นสิสับสนมันหลายโพดเพิ่นว่า
พ่อ เขาเจ้าบ่จักสิซื้อตัวใดเด้คันหลายหลาย
มันทุนหน่อย
เอาโตมาคักๆจ้ะ
อัน ผู้มาทายก็คือได้แต่มาทายพ่อไปร้อยหมองก็ได้ร้อยตัว
เอา 8228เด้อ
8228
กับ
กับ12
8228 กับ 12
12กลับกง
ค่ะ
ต้องกลับต้องกง
ค่ะ
ครับ
เอาซ้ำนี่ล่ะ
2เนาะ
คันจังซี่โอเคอยู่ 8228กับ 12บ่หลายดอกแนวนี้
เอายังสิละฮะ ครับมันออกกับมันออกไป
ค่ะ
ค่ะครับ
คือว่าเพิ่นมานี่ น้ำงูนี่มันน้ำตัวนี้มันธรรมดา เพิ่นมาให้โชคเฮาเหลือง
ครับ
บ่ปันทอง
ครับ
งูเหลือมนี่จะมันเหลืองเหลืองบ่มีอันมองดำมองด่างเด้
จ้ะ
ค่ะ
มาเอาข้างไกลกันนั่นสองตัวเอาหัวมันกันก็เป็นเก่าหัว
จ้ะ
คือบอกง่ายๆคันพ่อเพิ่มฝันเห็นเพิ่นนี่จะมีโชคเลยแม่นบ่
ทุกครั้งครับ คันผมบ่ได้ชื่อแต่มันผู้อื่นชื่อเขาก็ได้ของผม
ก็ได้อยู่แล้วแม่นบ่
ได้เยอะแล้ว
พ่อปากกาแดงวงให้แน่ค่ะพ่อชอบคู่ใดวงให้แน่ค่ะ
อัน ว่องไว้บอก
พ่อมักคู่ใด FC จะได้มั่นใจนะ
คัดเน้นๆก็นะพ่อ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะ ท่านพ่อแปดแม่นบ่
นี่ละนี่ละนี่ละ
ตัวที่พ่อมั่นใจเนาะ
มันใจที่สุดเลย
เอาครับผมท่านผู้ชมตัวเลขคุณพ่อเพิ่มเพราะว่ามั่นใจแห้ง ถ้าฝันเห็นองค์ปู่พญานาคมาหานี่จังได้ก็ถือคักๆว่าสั่น1221กับ8228
นั่นละ ตัวเองนั่นก็จะชื่ออยู่
ครับ
ตัวนี่เด้อ อัน22นี่
ให้กันกันไว้เนาะครับเนาะ
อัน 8228นี่ก็อย่าลืมมัน
อ๋อครับ
วงแล้วบ่พ่อวงให้แล้วบ่
ฮะ
วงแล้วบ่
เอากระบอกอย่างพวกนั้นมันมีอยู่นี่หรือ
เอาบ่
ตัวเจ้าเฮ็ดไว้
บ่ จากแล้วเห็นถือปากกาแดงในวันที่วงยังบ่วงให้ลูกอยู่
เฮามันมีแต่ว่า เฮากลับเฮาโกงไปซื้อ มันมีจะกลับตัวโกง
เอา วงกลมให้นะค่ะ เอ็ดวงกลมให้นะ เพื่อความมั่นใจ FC
ตัวโกงก็นี่แหละนี่ตัวนี้ก็ตัวนี้ล่ะ นี่ นี่แหละ
1221
นี่แหละ
8228บ่มากกว่าครับนะ
นี่แหละ8228นี่นะ
วงอันตัวได้เอา
อยู่หัวปมือพ่อนั่นละนั่นละ 8228 อยู่หัวปมือนั่น
นั่นละ
หัวปมือทั้งซ้ายและทั้งขวามือพ่อ
เห็นบ่
นั่นละ นั่นละ8228
มั่นใจเนาะครับเนาะ
อ่ะ
เอาแค่นี้เนาะครับเนาะ
จ้า
อันนี้ส่งไม่ลาบเด้อลูกหลานมาหาก็ได้
ครับ
เอาสองตัวนี่ล่ะให้ FC เฮา21กับ 82นี่ล่ะพี่น้อง
ต้องขายหน้าขายตาให้เพิ่นได้เพิ่นมีโชคเพิ่นหาก็ได้
เอาสองตัวนี่ล่ะเน้นๆนะพ่อเนาะเอาหลายผัดเบิ้งเงินหลายเนาะ
ละ
ค่ะท่านผู้ชม
เห็นบ่ละ
โชคให้มาเด้
ผู้แล้วห่อนมาถูกเงินไหลอย่าง
อ
เออไม่ใช่ไปถูกตัด ที่เขารถเหยียบแตกว่ะ
โอ้ย
โอ้รถยังจะไปอยู่ไกลนั่นเนาะ
มันเป็นไป
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขความฝันของคุณพ่อเพิ่มนะครับเด้อ ประจำงวดวันที่1ธันวาคม 2565 นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็เป็นแนวทางเด้อครับเด้อ เพิ่นเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัล แอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง100%ก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุน ครับท่านผู้ชม แอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญ โชคดีตลอดปีและตลอดไป ขอให้โชคๆมั่นๆกับทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ